อ่าทีนี้หลังจากที่เราแก้ไข source code เสร็จแล้วเมื่อสักครู่นะครับ แก้ไข source code ที่เราเห็น ผมจะเอาตัวนับถอยหลังนะครับ ตรงนี้ครับมาใช้งาน โดยการสังเกตที่ลิงก์ข้างบนครับ ผม Copy ลิงก์เลย ลิงก์ของไฟล์ แล้วไปเปิดซอสครับ บวก Browser ครับอ่านะครับ ผมตั้งชื่อมันเป็นนับถอยหลังเลย ภาษาไทยเลยอย่างเงี้ย นับถอยหลัง โอเคนะครับ มันจะมีให้เลือกคำว่า local file ฮะ อ่า มี local file กับ ยู อาร์ แอล ถ้าเราติ๊กที่ local file ติ๊กที่ local file นะฮะ นั่นก็คือที่อยู่ของไฟล์เลยฮะ เรา browse ได้ เรา browse ไปหาไฟล์เมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะฮะ กรณีที่เป็นเว็บไซต์อย่างนี้ก็ได้นะฮะ นี่วิธีหนึ่งกรณีที่ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ กรณีที่ผมไม่มีเซิร์ฟเวอร์หรือทุกคนไม่มีเซิร์ฟเวอร์เราใช้วิธีนี้ได้ browse ไปหาตัว web design ที่ผมส่งให้ web design ที่ส่งให้มันจะทำงานโดยไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ หรือถ้าเรามีเว็บไซต์เราก็โยนขึ้นไปบนเว็บไซต์ได้อ่าครับผมไปเอาที่เนี่ยตัวนี้เลยนะฮะนะครับความยาวเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตั้งไว้ก่อน สูง แปดร้อยอ่าโทษทีครับ ยาว แปดร้อย สูง หกร้อย กดโอเคเนี่ยครับมันก็จะมาเลยอย่างนี้เลยฮะเราก็สามารถที่จะโยกย้ายได้ครับ จะแตกต่างจากกรณีที่เราไปใช้นะวิธีนี้คือการใช้เบราว์เซอร์นะครับอ่าการใช้เบราว์เซอร์ หลังจากเราแก้ไขเสร็จปั๊บเราใช้เบราว์เซอร์เรียก แต่ถ้าเราเลือกเป็น Windows Capture ได้ไหมได้เช่นกันครับ Windows Capture เลือกเลือกได้เรียกได้ แต่เราจะเรียกจากไหนล่ะครับ เราต้องเรียกดูแล้วว่าจะเรียกจากไหน กรณีที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็นการยกตัวอย่าง เวลาที่เราจะเรียกใช้งานตัวนับถอยหลังอ่าตัวที่ผมให้ไป ผ่านด้วยซอสแบบ Windows Capture Windows Capture นะฮะ ผมก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเพื่อเปิดครับ Windows Capture ห้าผมจะเปิดจากตัวหน้านี้ครับ ชิ้นส่วนนี้ Windows Capture ทำได้เช่นกันนะฮะ บวก Windows Capture ผมนับถอยหลังครับ เลือกเป็นนับถอยหลังเช่นกันนะฮะนะครับสองปึ๊บอ่านะฮะเห็นไหมครับ ผมก็จะเลือกเลยครับ เลือกจากไหน เลือกจาก Google Chrome นะครับ อ่าเอาเป็นแบบมันมันขึ้นมันขึ้นแสดงผลละก็เลือกตัวนี้เลย นี่ครับ ข้อแตกต่างของ Windows Capture ฮะ ข้อแตกต่างกันเลย มันมาทั้งดุ้นครับนะครับ เหมือนกันเลย แต่ถ้าเป็นเบราว์เซอร์ มันก็คือการเรียกเอาตัวเว็บแอปพลิเคชัน เรียกเอาตัวเว็บอ่า web design มา แต่สิ่งที่เราเลือกเลือกมาเนี่ย มันจะไม่ติดส่วนหัว ไม่ติดส่วนลิงก์มาให้นะไม่ติดส่วนหัว ไม่ติดส่วนลิงก์เผื่อบางทีเราทำงานอยู่ปั๊บเผลอไปเปิดเนี่ยอย่างอื่นขึ้นมา กลายเป็นว่านับถอยหลังเราก็หายไป แต่ไม่ได้ไม่ได้สูญสิ้นหรือไม่ได้พังไปนะ ก็คือเราจะไปเปิดอย่างอื่นได้ ถามว่าตัวเบราว์เซอร์ทำงานได้ไหมทำงานแบบถ้าเป็นลักษณะของการสอนนี่เหมาะมากครับ เช่นผมจะเข้าไปดู อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยไปสืบค้นใน Google นะครับ แล้วผมไปยืดหน้าจอเนี่ยดีนะฮะ อย่างนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่สิ่งที่เราจะนำไปใช้นะยืดหน้าจอได้มันเรียลไทม์ นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือการแสดงผลมันไม่ได้เจาะจงไปที่ตัวระบบ เราไปเปิดอย่างอื่นนะฮะก็ได้ใช้งานได้ นะฮะแต่ถ้าเราจะขายของบางทีเราอยู่หลังบ้านฮะ หลังบ้านเราไม่อยากให้คนเห็นลิงก์ครับ ไม่อยากให้คนเห็นลิงก์ตรงนี้ เราก็ต้องหาวิธีปิดมัน อย่างนี้เป็นต้น อย่างเช่นผมจะเข้าไปที่เว็บไซต์ ไอ ซี ซี ไอ ซี ซี Shop Shopping ไอ ซี ซี อ๋อ นี่ นี่ ไอ ซี ซี Shopping โอเค เนี่ย นี่ครับ ไอ ซี ซี Shopping นะครับ แล้วเราอยากขายสินค้าณขณะนี้เดี๋ยวนี้ เราอยากขายสินค้าณขณะนี้เดี๋ยวนี้เลยนะฮะ โดยที่ไม่อยากให้คนเนี่ยไปซื้อผ่านลิงก์ เพราะอะไรฮะทำไมใช้คำนี้ เพราะกรณีที่ผมแบบมีลูกขายเยอะ ผมต้องแข่งกับผู้ขายคนอื่นๆ แข่งกับผู้ขายคนอื่น แล้วผมอยากจะขายสินค้าชุดนี้ในเขาเรียกอะไรฮะ ในแคตตาล็อกเดียวกัน อ่า ใช้คำนี้ดีกว่า ในแคตตาล็อกเดียวกัน ผมจะขาย กระเป๋า อืม กระเป๋าชิ้นนี้ <coughs> นะจะขายกระเป๋าชิ้นนี้ โอ้โห ราคาสูงขายออกไปเนาะผม <laughs> อ่า สมมติว่าจะขายสินค้าชิ้นนี้นะฮะ แล้วปรากฏว่าผมไม่อยากให้คนนี่เข้ามาซื้อผ่านทางนี้ครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าผู้ชมจะเห็นเลยครับว่ามีลิงก์ พอผู้ชมเห็นมีลิงก์จะรู้ทันทีเลยว่านี่คือเว็บไซต์ แต่ถ้าเป็นเบราว์เซอร์ ผมเอาลิงก์นี้ไปใช้ เป็นเบราว์เซอร์นะฮะ กรณีเป็นเบราว์เซอร์ นะครับ ผมเอาลิงก์นี้ไปใช้ อ่า นอกจากนับถอยหลังละ ยังมีนับถอยหลังเดี๋ยวนับถอยหลังเก็บไว้ก่อน นะเอาไว้ เอาไว้เสริม มันเป็นเหมือนกับจุดขายได้ดี นะฮะ อ่า นะฮะ ถ้าเป็นเบราว์เซอร์เนี่ยมันก็จะไม่เห็นนะฮะ ไม่เห็นลิงก์ไม่เห็นอะไรเลย แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะเห็นลิงก์ แต่ก็มีวิธีแก้ครับ วิธีแก้ผมอาจจะไปใช้ฟิลเตอร์ช่วย ฟิลเตอร์นะฮะ ไปใช้ฟิลเตอร์ที่ตัว หน้าเว็บไซต์ ครับ ใช้ฟิลเตอร์แล้วก็ไปเลือก crop เลือก crop เลือก crop นะฮะ แล้วผมก็ไปลบส่วนหัวออก ปื๊ดลบไปเลยครับ ไม่ให้เห็น ยู อาร์ แอล ครับ ไม่ให้เห็นอะไรเลย นอกจากเห็นแค่ตัวนี้ อย่างนี้ก็ได้ครับ นะฮะ แต่ยังไม่จบแค่นี้ครับ ในหน้าของตัวนี้มันจะเฉลย ถ้าเป็นคนที่แบบเขาเรียกฮะ สังเกตจริงๆ จะสังเกตเลยว่าเว็บไซต์ทุกเว็บไซต์เวลาที่เราเอานิ้วไปจิ้ม เอาเมาส์ไปจิ้มครับ เอาเมาส์ไปจิ้ม มันจะขึ้นลิงก์ครับ อย่างเช่น อย่างเช่นนะครับ ผมไปเปิดหน้าสินค้า แล้วผมเอานิ้วนิ้วไปจิ้มตรง ตรงโทรคุยครับ โทรคุย อ้าว ไม่เห็น มันไม่ขึ้นหน้าจอ อ่า โอ้โอเคครับ หมายความว่า หน้านี้ไม่แสดงครับ หมายความว่าเวลาผมเอานิ้วไปจิ้ม ถ้าเอานิ้วไปจิ้ม อย่างเช่นผมจะไปจิ้มที่คำว่าสินค้าทั้งหมด อ่า ถ้าบนหน้าเบราว์เซอร์นี่ มันจะมีขึ้นเป็นลิงก์ครับ แต่ตรงนี้ไม่เห็น หมายความว่าตรงหน้า OBS ไม่เห็นลิงก์ครับ ผมเข้าใจว่ามันจะเห็นลิงก์ อย่างเช่นผมเอานิ้วไปจิ้ม มันจะขึ้นลิงก์ข้างล่างเลย ลิงก์ว่า ดับเบิลยู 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 ไอ ซี ซี Shopping นะฮะ slash search นะครับ slash search คือเขาจะรู้ทันทีว่าเนี่ยคือตัวเว็บไซต์ คือตัวเว็บแอป แล้วเวลาเขาจะไปสืบค้น เขาอาจจะไปสืบค้นกระเป๋าชิ้นนี้ อะไรพวกนี้ได้ แต่ถ้าเราขายสินค้าแบบไม่ให้คนรู้ว่านี่เป็นแอป นะ ไม่ให้เป็นแอปนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ อ่า ไม่ใช่เป็นแอป ไม่ใช่เป็นหน้าเว็บ คือเราบอกว่าสินค้าชิ้นนี้มีส่วนลดเฉพาะวันนี้ วันนี้ วันนี้ มีเวลานับถอยหลังด้วยนะ อีก สาม นาที อีก สิบ นาที ห้า นาทีจะหมดแล้ว สินค้ามีคุณสมบัติเท่าไหร่ เราก็สามารถเลื่อนให้เขาดูได้เลย อย่างเช่นผมเป็น เอ็ม ซี ขายของตัวนี้นะคะ งั้นอย่างนี้ อย่างนี้ได้ฮะ เหลือ สอง ชิ้น เอ๊ะ มันก่อนเหลือ สอง ชิ้นหรือเปล่า นะฮะ อย่างเงี้ย สองชิ้นแล้วนะคะ อะไรจะหมดแล้วนะครับ สินค้าตัวนี้ลดจาก ห้าพันสี่ร้อย กลายเป็นว่าเรามีข้อมูลสินค้าอยู่บนนี้ แล้วก็สามารถที่จะแสดงผลบนนี้ให้ลูกค้าเห็นได้เลย อ่า อย่างเงี้ยฮะ โดยที่ เอ็ม ซี มีข้อมูลชัดเจน สมมติว่าจบสินค้าชิ้นนี้ เราเอาเมาส์ไปคลิกย้อนกลับครับ นะฮะ ผมหน้าจอน่าจะเห็น ผมเอาเมาส์ไปคลิกย้อนกลับ อ่า ย้อนกลับ อย่างเงี้ยฮะ ย้อนกลับ ผู้ซื้อก็จะไม่เห็นครับ ว่าเรา ว่าตัวนี้เป็นเว็บไซต์ ดูเนียนๆนะฮะ ดูเนียนๆไปอีกแบบ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อ่า นะครับ ปึ๊บ อ่า มานี่มาเหมือนแอปพลิเคชันเลยนะฮะ หน้าเว็บ หน้าเว็บของ ไอ ซี ซี นี่ก็ถือว่าเป็น responsive ครับ พอย่อลงมาปั๊บ มันเริ่มมีไอคอนขึ้นมาเหมือนมือถือ พอย่อเป็นมือถือปั๊บ นี่เลยครับ รูปทรงมือถือชัดๆเลยครับ นี่ก็ถือว่าเป็น responsive web นี่คือวิธีการเอาไปใช้งานนะ ผมขยายเป็นหน้าคอม อ่า ย่อมาเป็นหน้าแท็บเล็ต อย่างเงี้ยฮะ โอเค นะฮะ สินค้าชิ้นต่อไปที่ผมจะขาย เราก็สามารถที่จะไปกรองตรงนี้ได้ อ่า นี่คือลักษณะของการใช้เว็บแอปพลิเคชันเข้ามาช่วยในการทำการขายสินค้าแบบเนียนๆ แบบเนียนๆเลยนะฮะ ไปผสมผสานกัน นั้นสินค้าเหลือเท่านั้นเท่านี้นะฮะ ส่วนลงส่วนลดเราสามารถอธิบายได้ กดเพื่อขยายดูรูปภาพนะฮะ กดเพื่อขยายดูรูปภาพนะฮะ ปึ๊บ อ่า โอเค แต่รู้สึกว่าเป็นหน้า เป็นหน้าเว็บไซต์ เป็นหน้าเว็บไซต์ครับ ยืดยาวๆแบบนี้ฮะ จะแสดงผลได้ดีกว่า สำหรับเว็บนี้นะฮะ พอกดปั๊บนี่ฮะ มันมีให้สไลด์ด้วย แต่พอเป็นมือถือครับ พอเป็นแท็บเล็ตปั๊บ ไม่ ไม่สไลด์แล้วฮะ อ๋อ เราต้องใช้มือ ต้องใช้แบบสไลด์เอาครับ สไลด์ด้วยนิ้ว สไลด์ด้วยเมาส์เอา ต้องเลื่อนเอาเองนะฮะ ต้องลากซ้ายขวาเอา อ่า ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งของเว็บแอปนะที่เข้ามาช่วย อ่า อย่างเงี้ย โอ้ ถือว่าเว็บนี้ดีนะฮะ น่าเอามาเล่นนะฮะ ตัวนี้ฮะ เว็บ ไอ ซี ซี Shop เนี่ยฮะ ปึ๊บ โอเคครับ นี่เป็นตัวอย่างให้ดู มีขั้นตอนอธิบายทุกอย่างครบสมบูรณ์แบบอยู่ที่หน้าเว็บแล้วนะฮะ โอเคนะครับ จุดหนึ่ง ครับ ประมาณนั้นเลย โอเค นี่คือส่วนหนึ่งครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการ record ครับ ผมขออนุญาตใช้เว็บไซต์นี้ในการนำเสนอแล้วกันนะฮะ เพื่อเป็นการแบบนะฮะ ไม่รู้ว่าจะผิดกฎระเบียบหรือเปล่า ไม่ผิดแล้วนะครับ คุณเดชาเนาะ เป็นการศึกษานะครับเนาะ
ไม่ผิดครับไม่ผิดอนุญาต
<laughs> อนุญาตเลยนะ เอ๊ะ คุยไปคุยมาไม่ใช่คุณเดชาเป็นเจ้าของบริษัทหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> นะฮะ โอเค เดี๋ยวขอสาธิตนะครับ ผมขอตั้งแบบ เดี๋ยวขอไปแก้อันนี้นิดนึง ไปแก้โค้ดนิดนึง แก้โค้ดจากบรรทัดที่ หนึ่งร้อยหก นะครับ หนึ่งร้อยหก เมื่อกี้เป็นเวลานะ ผมจะแบบเอาลดวันเดือนลงนิดนึง
ตรงโค้ดเรื่องเวลาเดี๋ยวผมไปเรียนในในวิดีโอนะครับพอดีไม่ทัน
ได้ครับ ยินดีครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเซฟไว้ให้
ครับครับ
เผื่อบางที
ครับครับขอบคุณครับ
เผื่อบางทีให้โปรแกรมเมอร์มาช่วย ดีไม่ดีเขาแก้ของผมเป็นหลักเป็นแนวอื่นเลยก็ได้ อาจจะแก้ได้ดีกว่านี้ก็ได้นะ อ่ะผมเปลี่ยนจากคำว่าหลักสูตรจะเริ่มในอีก
เอาได้ครับ
เปลี่ยนเป็นสินค้า อ่า เขาเรียกอะไรครับ โปรโมชั่นนี้จะหมดเวลาในอีก อ่า โปรโมชั่นนี้จะหมดเวลาในอีก อ่า อันนี้ผมเซฟไปเลยครับ จึ๊บ โอเค นะครับ เซฟแล้วผมก็ไป refresh ไป refresh ตรงไหนนะครับ ผมไป refresh ที่ Interactive ครับ ไปกดที่เบราว์เซอร์เนี่ยฮะ กดที่เบราว์เซอร์ แล้วก็ refresh ครับ เปิบเนี่ยฮะ อ่า โปรโมชั่นนี้จะหมดอีก สาม วัน <coughs> ยิ่งบีบได้แบบดูกดดันมากยิ่งขึ้น ผมว่าตัวเลขนับถอยหลังเป็นตัวเลขที่สร้างความกดดันได้ดีที่สุด นะ นะครับ อย่างเช่น โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ record ให้ดูอีกรอบ